แต่ไม่ใช่ห้องน้ำธรรมดา เพราะเขาบอกว่าเป็นห้องน้ำที่สวยที่สุดในรัฐวิคตอเรียค่ะ สวัสดีค่ะป้ายุ้ยสวัสดีทุกคนจากเมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้นี่ป้ายุ้ยอยู่บนยอดเขาที่เรียกว่า Mount Howitt นะคะ นี่เราเดิน trekking กันมาเป็นระยะทาง เจ็ด กิโลค่ะ และป้ายุ้ยจะพาทุกคนมาดูสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ห้องน้ำค่ะ แต่ไม่ใช่ห้องน้ำธรรมดา เพราะเขาบอกว่าที่นี่เป็นห้องน้ำหรือห้องส้วมนั่นนะคะ เป็นห้องน้ำที่สวยที่สุดในรัฐวิคตอเรียค่ะ อยู่ที่ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะที่เห็นข้างหน้านี้คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่อยู่ในส่วนของ camping ground นะคะ อยู่กลางป่าเลย ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะคะ อยู่ที่ Mount Howitt บริเวณที่เรียกว่า Alpine National Park ค่ะ เป็น National Park หรือว่าอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในรัฐวิคตอเรีย ประเทศออสเตรเลียค่ะ นี่นะคะ ให้เห็นกันชัดๆเลยนี่ ป้ายห้องน้ำนะคะ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะคะ ประตูค่ะ เป็นห้องน้ำ อย่างนี้เขาเรียกว่าต้องเรียกว่าส้วมหลุมนะคะ เพราะว่าเป็นนี่ค่ะ มีป้ายบอกไว้เลยว่าเป็น Pamper Toilet นะคะ Please no rubbish คือห้ามทิ้งขยะไว้ที่นี่ ปล่อยของเสียออกจากร่างกายได้อย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ นี่คือตัวส้วมนะคะ หรือถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่าส้วมหลุม ก็ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วก็ทำภารกิจได้นะคะ มีที่แขวนกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อาจจะใช้ร่วมกันได้นะคะ สองคนในเวลาเดียวกัน และนี่คือวิวหน้าต่างค่ะ นี่นะคะ นี่คือวิวหน้าต่าง ห้องน้ำบน Mount Howitt นะคะ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นห้องน้ำที่สวยที่สุดในรัฐวิคตอเรียค่ะ ให้ดูความคลาสสิกนี้นิดนึงนะคะ นี่อ่าถ้าเราเข้ามาแล้วเราก็ ล็อกประตู อันนี้คือที่ล็อกประตูนะคะ เราเนี่ยยกขึ้นล็อกแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้มี ตะปูแบบนี้นะคะ เราก็เสียบเข้าไป อันนี้คนข้างนอกก็จะเข้ามาไม่ได้นะคะ เราก็จะ enjoy ทำธุระแล้วก็ชมวิวแบบนี้ค่ะ ให้ดูบรรยากาศรอบนอกห้องน้ำกันอีกนิดนึงนะคะ ที่ หลังคาจะต้องสูงขนาดนี้นี่เพราะว่ามันเป็น ส้วมหลุมนะคะ เพราะฉะนั้นคือจะต้องการการระบายอากาศ แล้วก็ ของเสียก็จะลงไปอยู่ด้านล่างนั้นนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่จะบอกว่าป้ายุ้ยหลงรักห้องน้ำนี่เลยนะคะ อยากจะอยู่เลยได้ไหมนะคะ ได้นะคะ ตรงนี้นี่สามารถที่จะแคมปิ้งได้นะคะ ก็แต่ว่าต้องเดินเข้ามาเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะนำรถเข้ามาได้ก็จะต้องเดิน trekking แล้วก็มากางเต็นท์ แบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ของเราเป็นของคนอื่นที่เขาอยู่อยู่แล้วนะคะ เราเพิ่งมาถึง แล้วก็นี่ก็เป็นห้องน้ำที่สวยที่สุดในรัฐวิคตอเรียที่ป้ายุ้ยมีนำมาฝากทุกคนกันในวันนี้ หวังว่าคงจะชอบนะคะ สำหรับวันนี้ป้ายุ้ยลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย